สวัสดีสายๆของวันอังคารวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับ ก็สิ้นเดือนไปเรียบร้อยแล้วครับนะ ก็หลังจาก ไปกลับไปบ้านเกิดโคราช สามวันครับ สามสี่วัน นี่ก็ได้กลับมาสวนฟักทองที่อุดรแล้วครับนะ ก็รู้สึกว่าจะหนาตาไปเยอะครับ มีแต่ใบครับ ก็สิ่งที่ เดินสำรวจดูก็มี ที่ได้ผสมไปก่อนหน้านั้น ผสมดอกก็ติดลูกแล้วครับเนี่ย แล้วก็จะมีอีกลูกหนึ่ง นี่จะผสมก่อนครับ ผสมก่อนที่ผมจะไปโคราช นี่ก็ลูกใหญ่แล้วครับเนี่ย ใหญ่กว่ากำปั้นละ นี่เป็นไวรัสกระถอนทิ้งแล้วนะ รู้สึกจะเป็นเครือเดียวกันด้วย ก็จากสังเกตดูในแปลงฟักทอง รู้สึกจะงามมากครับ มันจะมีเชื้อรา ไอ้ราน้ำค้าง นี่เหลืองๆเนี่ยราน้ำค้างครับ ไม่ได้ฉีดยาครับสามวันนะไม่มีคนดูแลเลย แต่มันก็ยังออกมาเรื่อยครับเนี่ย รู้สึกว่าเครือหนึ่งจะสองสามดอกหนึ่งดอก สองดอกพวกนี้ก็บานแล้วครับเนี่ยสามดอก นี่สองดอกเนาะ แต่เนื่องจาก คือผึ้งเขา จะผสมครับ เพราะว่าเขาจะเอาอีกกลองเกสรไปหมดเลย คือไม่ทันพูดง่ายๆตีห้าก็ยังไม่ทันเลยครับ พอสายๆมาสักหกโมง เราจะมาผสมผึ้งเอาลองเกสรไปหมดเรียบร้อย เป็นผึ้งหลวงครับตัวใหญ่ๆขนาดนี้มั้งนี่โป่ง ก็มีปะปลายครับไวรัส แต่ที่สังเกตก็คือมันไม่ค่อยเป็นดอก อาจจะงามเกินครับ ก็เลยเมื่อเช้าใส่แปดยี่สี่ยี่สี่แล้วก็ฉีด ฮอร์โมนบำรุงดอก เพราะเนื่องจากสามวันนั้นผมไม่ได้ไม่ได้สนใจ คิดว่าจะทิ้งข่วงกลับมาดันงามอีก ไวรัสก็มีมีป่าปลายครับ แต่อาจจะเจอไวรัสด้วย ดอกดอกคือว่าดอกตัวเมียนี่ เยอะแหละครับ เยอะในบางส่วนนะ แล้วก็ดอกตัวผู้นี่มันไม่ค่อยจะเห็นครับมันจะใบเยอะใบใหญ่กว่า ใบมันจะคุมหมดเลย แล้ว ผึ้งผสมเกสรผมก็ไม่ไม่ได้ตรวจดูด้วยว่าติดไม่ติดมันมันเข้าลงไปไม่ได้ลงเข้าไปไม่ได้ เดินยาก มันก็มีบานเรื่อยๆครับเนี่ย ดอกตัวเมีย นี่ครับผึ้งตัวใหญ่ครับเนี่ย ดอกหนึ่งก็เป็นสิบยี่สิบยี่สิบเป็นสิบสิบตัวแล้วครับ นี่ครับ มีบานเรื่อยๆครับ เนื่องจากดอกตัวผู้มันยังยังยังไม่ค่อยเยอะ เองละอองเกสรก็ยังไม่ค่อยเยอะ เวลาติดกระผึ้งไป ก็ทำให้ลูกฝ่อ ที่จริง ที่จริง ผมต้องได้ผสมแล้วเนี่ย แต่ไม่ทันผึ้งครับตีห้าก็ไม่ทันตีห้าครึ่ง ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติไปครับ ส่วนมากก็จะฟอ ก็ไม่ค่อยได้เดินดูเท่าไหร่ครับ ใบมันหนาเกิน ลงไปแล้วมัน ไม่ค่อยจะมองเห็นอะไรแล้วครับ ปกตินี่ดอกตัวผู้จะเยอะแล้ว นี่ยังปลาปลายครับ แต่เนื่องโดยว่ามันสี่สิบเจ็ดวันนี้ ต้องรออีกสักระยะครับ ใบหนามากใหญ่ มันจะงามเกินครับ ดอกตัวผู้ก็มีทุกข้อแต่ว่ายังไม่ยืดยังไม่บาน สามวันไม่ได้ดูแลอะไรเลยครับน้ำก็ยังไม่ได้ลดอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ดอกร่วงก็ได้ เพราะมันมีคนติดเครื่องรถ นี่ครับลูกที่ฟอฟอไป นี่ลูกที่ฟอจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเหี่ยวๆเหลืองๆถ้าสังเกตลูกไหนติดเนี่ยมันจะเปล่งใสสังเกตได้ง่ายครับ ใสเจ้าเลย มันจะเต่งตึงเลยครับ ก็เนื่องด้วยไม่มีคนผสมเลยสามวันที่สามสี่วันที่ผมหยุดไป เพราะต่างคนก็ต่างมีงานเยอะ ก็ปล่อยให้ผึ้งถึงผสมได้ก็ไม่ทันผึ้งครับ เนี่ยสังเกตดอกดูเลย สังเกตดูดอก ดอกเกสรของเอดอกดอกตัวผู้ของฟักทอง นี่ให้เห็นชัดๆเลยครับ เกลี้ยงเลยครับ จะไม่มีละอองเกสรที่เป็นฝอยๆเลย ถ้าทุกคนได้เคยเห็นดอกฟักทองนะ เนี่ยจะเกลี้ยงเลยครับเนี่ย นี่ครับ จะไม่มีละอองเกสรเลยคือผึ้งเขาเอาไปหมด เพราะผึ้งตัวใหญ่มากเวลามันจับนี่ ติดขาผึ้งไปหมด แล้วก็ไปจับดอกตัวเมีย แต่เนื่องด้วยว่าดอกตัวผู้มันน้อยมันอาจจะจับติดบ้างไม่ติดบ้าง มันก็เลยเป็นปัญหาของดอกร่วงแล้วก็ไม่ค่อยได้รดน้ำ สามวัน นี่ก็ฟอ นี่ใบมันใหญ่ครับนี่ ใหญ่เกิน งามเกินครับ ไวรัสก็ ก็ยังมีปะปลายครับ รู้สึกว่าจะงามเกินกว่า ก็ไม่ได้เดินสำรวจดูว่ามันเข้ามันแหวกดูยาก นี่งามเกินครับ สามวันว่าจะ ปล่อยทิ้งแต่ก็กลับมาก็ อดใจไม่ได้ที่จะมาดูครับ ก็ต้องดูแลกันต่อไป ดอกก็ออกมาเรื่อยเลยครับ ผสมติดบ้างไม่ติดบ้างก็ ไม่เป็นไร ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้น มันจะงามเกินครับ ปีนไปข้ามเขตละ ตอนนี้จะผสมก่อนครับ หาลูกติดก่อนครับ ไม่รู้มีหรือเปล่า รู้สึกว่าจะร่วงหมด แต่ก็มีออกมาเรื่อย ติดอะไรก็เอานั่นแหละครับ เนี่ยความงาม มันจะซ้ายหน่อยมันจะสะท้อนแสงหน่อยครับ บานปะปลาย ผึ้งเขาก็ทำงานเขาอยู่ครับเนี่ย ก็เลยมาเช้าก็ลองฉีดยา บำรุงดอก เปิดตาดอก ดูแลกันต่อไปครับ จะร้อนๆหน่อยครับนี่ฝนไม่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้ว ก็ผมคิดว่าฝนจะตกครับนี่เลยไม่ตก ก็วันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามา รับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันครับจะพยายามทำคลิปดีๆสิ่งไหนที่ ทำผิดพลาดไปก็ติ ชมมาได้ครับจะปรับปรุงครับขอบคุณครับ